อยากจะประกอบแบตเตอรี่ใช้เอง หรือเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้กับอุปกรณ์เครื่องใช้สำหรับเครื่อง spot เครื่องนี้เขาก็จะสามารถเชื่อมแบตเตอรี่ที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น 18650 หรือ 32650 เพราะว่าเขาสามารถเชื่อมแผ่นนิกเกิลที่หนาๆได้นะครับสำหรับตัวนี้เขาก็จะมีโหมด auto แล้วก็ manual ด้วยนะครับสำหรับโหมด manual เนี่ยก็จะเป็นการเหยียบนะครับเพื่อการ spot นะส่วนเกียร์หรือการปรับความแรงเนี่ยเขามีมาให้มากถึง 25 เลยนะครับซึ่งแรงมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้เขาก็จะเป็นแบบมีสายจะไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับเขาก็จะเหมาะกับการอยู่กับร้านหรืออยู่กับบ้าน และเหมาะกับคนที่ประกอบแบตเตอรี่โดยตรงนะครับเช่นช่างซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ช่างประกอบลำโพง คือได้ตัวนี้ไปจะเหมาะมากครับผมไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเชื่อมไม่ติดจากที่ผมได้ทดสอบลองใช้ดูแผ่นนิกเกิลที่หนาๆเนี่ยยังทะลุเลยครับผมถ้าสนใจผมหาพิกัดมาให้แล้ว ท่านสามารถกดสั่งและเลือกเป็นเก็บปลายทางได้นะครับ